นอกจากเทพสถิตธรณีแล้วยังมีผู้ถูกจองจำสถิตธรณีและข้ารับใช้สถิตธรณีอีกด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาการ์ดที่ไม่เป็นทางการนะครับมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังการ์ดที่ไม่เป็นทางการก็คือเป็นการ์ดของในอนิเมะนั่นเองนะพอดีผมได้รับ รีเควส มาตอนที่ทำคลิปเทพสถิตธรณีไปนะครับตอนนั้นก็คือทำเทพสถิตธรณีจากของภาค ไฟว์ ดี นะครับแล้วก็มันจะมีพวกแบบมอนสเตอร์สถิตธรณีอีกสองจำพวกครับก็คือจะเป็นผู้ถูกจองจำสถิตธรณีแล้วก็ข้ารับใช้สถิตธรณีนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือจะเป็น Earthbound Prisoner แล้วก็ Earthbound Servant นั่นเองนะครับผมอ่าก็ request มาก็จัดให้นะครับไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ในภาค Arc ไฟว์ ครับผมอ่าซึ่งก็เนื้อหาของคลิปผมเนี่ยยังไปไม่ถึงภาคนั้นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็มีแทรกๆมาได้บ้างด้วยประการฉะนี้นะวันนี้ผมก็ดูนะครับผมว่ามันมีมอนสเตอร์ที่เป็นแบบตัวสถิตธรณีตัวอื่นที่เป็น Servant แล้วก็เป็น Prisoner เนี่ยสักประมาณเท่าไหร่นะครับเท่าที่หาได้ตอนนี้มีอยู่แปดตัวนะครับวันนี้ผมก็จะเอาไอ้แปดตัวนั้นเนี่ยมาพูดคุยให้ฟังกันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัว original อยู่ในอนิเมะคิดว่าในเกมจริงก็คงไม่น่ามีให้เล่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันรู้ไว้ก็ไม่เสียหลายเนาะซึ่งตัวละครในอนิเมะที่ใช้ให้เราเห็นนะครับจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเซอร์เก้โวคอฟครับผมซึ่งเซอร์เก้โวคอฟก็เป็นคล้ายๆตัวละครที่แอบจะจิตๆนิดนึงนะครับผมก็คือช่วงประมาณตอนที่เก้าสิบเขามีการต่อสู้กับแจ็คแอตลาสของพวกเรานี่เองครับผมอ่าก็ปะทะกันอย่างดุเดือดแล้วก็มีการเอาพวกมอนสเตอร์สถิตธรณีเนี่ยมาใช้กันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะซึ่งผมก็เผลอจะเรียกไอ้พวกเทพสถิตธรณีซะจริงๆนะครับผมคือคอนเซปต์พวกมันนะคล้ายๆกันนะครับคือทุกคนลองสังเกตดูพวกแบบมอนสเตอร์สถิตธรณีเหล่านี้นะครับที่เป็นตัว Prisoner แล้วก็เป็นตัว Servant มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเทพสถิตธรณีที่เป็นการ์ดหลักเข้าใจว่ามันก็อ้างอิงจากพวกตราของนาสกาอะไรพวกนี้เหมือนกันซึ่งพวกมอนสเตอร์ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นตัวดำๆแล้วก็มีแสงล้อมรอบตัวมันอยู่อะไรประมาณนั้นนะนะเดี๋ยวพวกเราลองไปดูกันดีกว่าครับว่าจะมีตัวอะไรแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับผมผู้ถูกจองจำสถิตธรณี Stone Sweeper ครับผู้ถูกจองจำสถิตธรณี Stone Sweeper เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรานั้นมีการ์ดเวทมนต์ field อยู่เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับมาแล้วหนึ่งนะครับผมเอฟเฟกต์ที่จะเชื่อมโยงไปให้นึกถึงพวกแบบเทพสถิตธรณีก็คือไอ้พวกนั้นน่ะมันต้องมีเวทมนต์ field นะครับมันถึงจะอาศัยอยู่บน field ได้ครับผมอ่าซึ่งก็ตัวของ Stone Sweeper นี้นะครับก็สามารถใช้เอฟเฟกต์ของมันได้ตอนที่มีเวทมนต์ field อย่างที่ว่าไปนั่นเองครับตัวต่อไปผู้ถูกจองจำสถิตธรณี Ground Keeper ครับ ผู้ถูกจองจำสถิตธรณี Ground Keeper เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหนึ่งพลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน สามร้อย ครับผมฮั่นแน่เป็นมอนสเตอร์ tuner ซะด้วยนะครับผมซึ่งเป็นมอนสเตอร์ tuner อย่างนี้ก็คาดเดากันได้แล้วใช่ไหมว่าน่าจะมีมอนสเตอร์ synchro เป็นแน่แท้นะครับสำหรับเจ้าพวกข้ารับใช้สถิตธรณีนะตัวของ Ground Keeper นะครับเอฟเฟกของมันก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์ที่ติดชื่อสถิตธรณีจะไม่ถูกทำลายได้ turn ละ หนึ่ง ครั้งครับผมเป็นการเขียนเอฟเฟกที่รัดกุมดีนะครับสถิตธรณีก็รวมหมดเลยนะผู้ถูกจองจำเทพหรือจะเป็นข้ารับใช้ก็ตามนะตัวต่อไปผู้ถูกจองจำสถิตธรณี Line Walker ครับผมผู้ถูกจองจำสถิตธรณี Line Walker เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสามพลังโจมตี แปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือถ้าหากว่าตัวของมันอยู่ในสุสานนะครับแล้วก็เราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกของมันได้ในช่วง main phase ของเราครับเอฟเฟกของมันก็คือถ้าหากว่าบน field ของอีกฝ่ายนะครับมีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจาก Extra Deck อยู่นั้นแล้วมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ตัวนั้นของอีกฝ่ายนะครับถูกทำลายหรือถูกเอากลับเข้าไปใน Extra Deck ใน turn นั้นนะครับเราจะสามารถ remove ตัวของ Line Worker จากสุสานออกนอกเกมไปนะครับแล้วก็เอามอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอัญเชิญลงมาบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งแบบพิเศษได้ครับคือมองดูแล้วเหมือนจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เปรียบนะแบบมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายลงมาจาก Extra Deck แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันต้องออกจาก field ไปแล้วเราทะลึ่งไปอัญเชิญให้เขาอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีแผนว่าเฮ้ยจะอัญเชิญมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยลงมาทำไมนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นสามมอนสเตอร์ที่เรียกว่าเป็นผู้ถูกจองจำสถิตธรณีนะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ tuner อ่าซึ่งก็จะเลื่อนขั้นไปเป็นมอนสเตอร์ synchro ได้นะครับแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่าพวกเทพสถิตธรณีที่เป็นการ์ดทางการที่อยู่ในของภาค ไฟว์ ดี อะครับไอ้พวกนั้นอ่ะมันเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกนะครับผมมันไม่ใช่มอนสเตอร์ synchro แล้วก็ไม่ใช่มอนสเตอร์พิธีกรรมไม่ใช่มอนสเตอร์ฟิวชั่นอะไรเลยนะอารมณ์ไอ้พวกนี้คือแบบเหมือนเอากิมมิคของภาค ไฟว์ ดี มา replay อีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยมันก็สามารถเล่น synchro ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าอัปเกรดเป็นระดับข้ารับใช้สถิตธรณีอย่างเงี้ยมันจะมีเอฟเฟกอะไรยังไงบ้างนะครับเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับผมตัวนี้มีชื่อว่าข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Gremlina ครับข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Gremlina เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหกพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์สถิตธรณีสองตัวในการอัญเชิญฟิวชั่นมันลงมาครับโดยเอฟเฟกของ Geo Gremlina นะครับคือ turn ละครั้งถ้าหากว่าบน field zone มีการ์ดหงายหน้าอยู่นะครับหรือก็คือมีเวทมนต์ field นั่นเองนะแล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดไปครับเราจะสามารถทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราทั้งหมดแล้วก็เอาผลรวมพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายนั้นกลายเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับเอฟเฟกโหดร้ายมากเลยนะครับถ้าเขียนอย่างนี้แสดงว่าตัวของ Geo Gremlina ก็ต้องถูกบึ้มไปด้วยนั่นเองครับแต่ว่าถ้าบึ้มแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อันเนี้ยคุ้มครับผมซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว ข้ารับใช้สถิตธรณีที่เก่งขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่าเอฟเฟกตัวแรกนี่ก็คือฉีกจากพวกเทพสถิตธรณีแล้วนะหนึ่งคือโจมตีไม่ได้สองคือว่าไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีเวทมนต์ field มันถึงจะรอดอยู่บน field ได้อะไรพวกนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเทพสถิตธรณีใช่ไหมถ้าไม่มีเวทมนต์ field ปุ๊บมันก็ตู้มทันทีนั่นเองนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Gremlin ครับข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Gremlin เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหกพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ติดชื่อสถิตธรณีทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อสถิตธรณีที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับผม oh my god วิธีการเขียน text การ์ดก็เหมือนกับการ์ดที่เราใช้เล่นทั่วไปนั่นเองเนาะประมาณนี้เลยครับแค่ใช้มอนสเตอร์ที่ติดชื่อสถิตธรณีก็เท่านั้นเองนะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าหากว่าบน field zone มีการ์ดเวทมนต์ field อยู่แล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จในช่วง main phase หนึ่งของ turn นั้นเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวครับแล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกว่ามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นน่ะจะถูกทำลายหรือไม่ถูกทำลายครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะทำลายมอนสเตอร์ของตัวเองนั้นนะครับใน turn นั้น Battle Phase ก็จะถูกข้ามไปครับแต่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเลือกว่าไม่ทำลายนะครับผม life point ของเราจะฟื้นขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่เราเลือกครับตัวต่อไปข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Kraken ครับข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Kraken เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ติดชื่อสถิตธรณีสองตัวในการอัญเชิญฟิวชั่นลงมานะเอฟเฟกของตัว Geo Kraken นะครับคือ turn ละครั้งถ้าหากว่ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับใน turn นั้นเนี่ยให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวแล้วก็มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่ง แปดร้อย point ต่อจำนวนมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายไปครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Geo Kraken ก็สามารถใช้งานใน turn ของเราได้เพียงครั้งเดียวนะซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างดีมากเลยครับผมพอวนมา turn เราปุ๊บเราก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ในการบึ้มและถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเราก็ใช้เอฟเฟกต์นี้ในการยับยั้งเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้แถมทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เกลี้ยงเลยครับซึ่งถ้าทุกคนจำได้ครับมันจะมีไอตัว Line Walker ตัวเมื่อกี้ครับที่เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งแบบอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาแล้วแล้วมันต้องออกจาก field ไปเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาแบบพิเศษบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อีกหนึ่งรอบเพราะว่าเอฟเฟกต์ของตัว Geo Kraken นะครับมันไม่ได้บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้อัญเชิญนะถ้าหากว่าบน field ของอีกฝ่ายมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษมาเมื่อไหร่เราก็ใช้งานเอฟเฟกต์นี้ได้เท่ากับว่าเราสามารถเอามา combo กับตัว Line Walker ได้นั่นเองครับ ตัวต่อไปข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Griffon ครับข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Griffon เป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย ครับการ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ที่ติดชื่อสถิตธรณีทำการ tuning กับมอนสเตอร์ติดชื่อสถิตธรณีที่ไม่ใช่ตัว tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับผมเอฟเฟกต์ของตัว Geo Griffon นะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อสถิตธรณีที่อยู่บน field ของเราถูกทำลายส่งลงสู่สุสานไป เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งทิ้งไปได้ครับตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวนี้น่าจะเก่งสุดแล้วนะในพวกข้ารับใช้สถิตธรณีนะครับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Glacia Labolas ครับข้ารับใช้สถิตธรณี Geo Glacia Labolas เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสิบพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ฟิวชั่นติดชื่อข้ารับใช้สถิตธรณีทำการฟิวชั่นกับมอนสเตอร์ synchro ที่ติดชื่อข้ารับใช้สถิตธรณีเช่นกันครับผมอ่าก็คือมีสี่ตัวใช่ไหมที่เล่ามาเมื่อกี้นะครับก็เอาตัวฟิวชั่นมารวมกับตัว synchro ได้นั่นเองนะเอฟเฟกของ Geo Glacia Labolas ถ้าหากว่าบน field zone มีการ์ดหงายหน้าอยู่นะครับผมแล้วการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ synchro หรือมอนสเตอร์ฟิวชั่นมอนสเตอร์ฟิวชั่นหรือมอนสเตอร์ synchro ที่ต่อสู้กับการ์ดใบนี้พลังโจมตีของมันจะกลายเป็นศูนย์ครับก็เรียกว่าเป็นมอนสเตอร์ข้ารับใช้สถิตธรณีที่เอามาปราบพวกมอนสเตอร์ synchro แล้วก็มอนสเตอร์ฟิวชั่นได้นั่นเองแต่มีเงื่อนไขนิดนึงว่าคือต้องพึ่งพาพวกแบบการ์ดเวทมนต์ field อะไรพวกนี้นะต้องมีเวทมนต์ field นะครับเอฟเฟกต์นี้ของตัว Geo Glacia Labolas ถึงจะทำงานได้นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดมอนสเตอร์สถิตธรณีนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งมีอยู่แปดตัวอย่างที่บอกไปบทบาทของพวกมันก็ปรากฏขึ้นมาในอนิเมะของภาค Arc ไฟว์ นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์ต่างกับพวกเทพสถิตธรณีอย่างสิ้นเชิงเลยนะแค่มีรูปร่างหน้าตานู่นนี่นั่นคล้ายกันเท่านั้นเองครับปกติถ้าเป็นจักรวาลการ์ดอย่างนี้ผมจะต้องถามว่าท่านผู้ชมมีเทคนิคการเล่นการ์ดนู่นนี่นั่นยังไงใช่ไหมแต่คลิปนี้อาจจะถามไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันเล่นจริงไม่ได้ครับผมเราจะถามว่าเฮ้ยเราจะจัด deck ข้ารับใช้สถิตธรณีอย่างเงี้ยไปเล่นได้ยังไงมี combo ไหนไหมอะไรเงี้ยครับไม่น่าจะถามได้เพราะว่าท่านผู้ชมคงเอาไปเล่นไม่ได้นะครับก็คงต้องถามว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับพวกการ์ดเหล่านี้นะครับผมคิดว่าถ้ามีจริงจะเอาไปเล่นไม่เอาไป combo กับตัวไหนเออถามอย่างนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าการ์ดเหล่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะถ้าถามตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบนะผมชอบพวกมันดีนะมันก็ดูแบบเท่ดีนะครับแต่ถามว่าถ้าเทียบกับเทพสถิตธรณีแบบตัวทางการอย่างเงี้ยผมชอบเทพสถิตธรณีมากกว่าครับไอ้พวกนั้นมันดูแบบอลังการตัวใหญ่น่าเกรงขามมากกว่านะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันก็มีเอฟเฟกต์แหวกแนวไปอีกแบบหนึ่งอ่าซึ่งผมก็รู้สึกว่าเท่ไปอีกแบบเท่านั้นเองนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ